โอเคครับ เราอยู่กับเกม เกาะคน ตัดไม้นะทุกคน ผมตัดไปได้2ต้นแล้วเราจะตัดแม่งใหม่ ตัดมันเข้าไป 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 โอเค เราจะมาสร้างบ้านกันก่อนนะ อันดับแรก เอาไป10อัน โอเค สร้างบ้านเสร็จเราจะไปตัดไม้กันต่อ ตัด ตัด ตัดมันเข้าไป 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 โอ้โห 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 ไอ้ห่าพวกนี้ มันดูดอะไรนี่ ไม่เอา ตัดมันเข้าไป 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 เฮ้ย ไม้หมด ตัด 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 ไม้หมด ตัดเข้าไป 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 เฮ้ย ได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้ว ตัดมันเข้าไป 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 โอ้โห รู้สึกว่าจะเต็มกราฟแล้วทุกคน ไปทำอันนี้ต่อดีกว่า รั้ว รั้ว เต็มกราฟเลยเชียว เต็มกราฟ โอ้โห รั้วบ้านกูนี่โคตรเท่เลย เต็มกราฟกันเลยทีเดียว ว้า รั้วบ้านโคตรเท่อะครับ โคตรเฟี้ยวเลย ไอตัวนี้มันคือตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เก็บไม้ เก็บไม้ เฮ้ย ลูก <laughs> มีลูกมาช่วยตัดไม้เลย what the fuck โคตรเท่ โคตรล้ม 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 แล้วไปทำอะไรต่อ ก็คือแค่เนี้ย แล้วก็ไปตัดไม้แค่เนี้ย แล้วคือกูต้องไปทำอะไรต่อ ไม้8อันเท่ากับระยะแรกไปเลยแล้วกัน โอ้โห เหลืออันเดียว what the fuck what the fuck นี่คืออะไร กุญแจ แมว ยังไม่อยากได้ตอนนี้ เราต้องตัดไม้ไปเรื่อยๆ ไอ้รถหัวข่วยมาขี่อะไรหน้าบ้านกูเนี่ย แล้วไงต่อวะมันให้ทำอะไรต่อ บ้านเลเวล1อ๋อมันต้องซื้ออันนี้เว้ยเพื่ออัปเกรด เดี๋ยวขายไม้ก่อน ได้8อัน เดี๋ยวอีกนิดหน่อย ฟันฟันฟัน ฟัน ฟัน โอ้โหรวยไม้ชิบเป่งเลย เราต้องฟันไปเรื่อยทุกคนมันเป็นเกมที่เล่นเพลินมากเลยนะ ฟันฟันต่อไปฟัน ฟัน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  ฟันฟันอีกหนึ่งต้นฟันโอเคขาย เพิ่มนี่อัพเป็นเลเวล2บ้านกูเลเวล2แล้วทุกคน อ่ะก็บ้านเลเวล2แล้วทำไมมันไปไม่ได้วะ งงนะ แล้วต้องทำไงต่อ ก็บ้านกูเลเวล2แล้ววะ อ๋อนี่มันต้องอัพบ้านนี้ไอสัตว์กูอัพผิดบ้านกูไปอัพบ้านให้ลูกเฉยเลยแม่งเมื่อกี้ เกินไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปอัพบ้านให้ลูกเฉยเลยเมื่อกี้โอ้เกินไป เก็บไม้ก่อน เก็บไปสัก200เก็บไม้สัก200ก่อน ว้า โอ้เก็บเสร็จแล้วขายขายขาย ขายขาย โอเค เอาไปให้หมดเลย กูขออัพบ้านกูก่อน โอเค เลเวล2ไปได้ยังวะไปดูกัน ไปได้แล้วไปได้แล้ว เฮ้ยไม้หมด เราจะไปเมืองโน้นกันทุกคน มับ เสร็จละฟันฟันฟันอย่างเดียวเลยช็อตเนี้ย โอ้โหใช้ไม้80อัน what the fuck โอ้สร้างโรงอะไรกันวะนะ ตัดเข้าไป กูชอบตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย ตัดเข้าไป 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 ตัดเข้าไปอย่า เฮ้ยไอโซนตรงนี้ตัดไม้ได้โคตรบ่อยอ่ะบอกเลย โคตรเฟี้ยว เย็ดเข้ไปอัพบ้านก่อน ไอ้กูต้องขายไม้ ได้มา68เหรียญโอ้โหต้องใช้100เหรียญเลยเหรอวะ ต้องไปหาไม้เพิ่ม ตัดเข้าไป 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 ไอ้พวกชอบทำลายล้างป่า ตัดมันเข้าไป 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 ไอ้เชี่ยนี่ขโมยไม้กู นี่คืออะไร อัปเกรดอ่ะ ไม่เอา ไม่อยากอัพ ตัดมันเข้าไป <laughs> 300แล้วเว้ย300แล้ว300แล้ว อีกหน่อย อีกหน่อย อีกหน่อยนะ อีกหน่อยนะ ไม้ไหนเป็นบ้องบ้องวะ ไม่ใช่ไม้ไผ่นะเฮ้ย นี่คืออะไร โอ้ เราไม่เอา เราไม่เอา ไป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 พอก่อน พอก่อน พอก่อน ไปขายก่อน ได้56พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว อัพบ้านกัน100อ๋อ ถ้าอัพเพิ่มใช้อีกเท่าไหร่วะ625โอ้โห what the fuck มีไม้เราอยู่90กว่าอัน ฟัน ฟัน ฟันไปเรื่อยๆ ฟัน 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 ฟันไปเรื่อยๆ โอ้โห ฟันอย่างไวเว้ย ไอ้เหี้ย400กว่าอัน โอ้ มันเอาไม้กูไปหมดเลย what the fuck เกินไป มันเอาไม้ผมไปหมดแล้ว อันนี้คืออะไร คูณ2ไม่เอาเว้ย ยิง ยิงครับ เราไม่เอา เฮ้ย ผมไปฟันป่าแดงต่อดีกว่าวะ ป่าแดงมันเล่นง่ายกว่าทุกคน ผมไปฟันป่าแดงต่อดีกว่า เฮ้ย ป่าแดงมันได้แค่3นี่หว่า ถ้าฟันป่านี้มันได้ทีละ5กูเอานี้ก็ได้ โอเค ฟันเข้าไป ฟันให้ได้สัก1,000อันกันแล้วเข้าไปขาย งอไอ้เหี้ยต้นไม้พวกนี้มันก็โตไวชิบหายเลย ถ้าป่าฟ้ามันจะได้ทีละ5ไง ป่าแดงได้3แต่ป่าแดงขึ้นไวกว่า เราอันนี้ดีกว่า ได้ทีละ5ไวกว่า ฟันเข้าไป ถ้าคนดูถามว่า พี่วันนี้พี่ stream ไหม stream ครับผม อันนี้เล่นข้ามเวลา ข้ามเวลา ฟันเข้าไป โอเค ได้1,200ละ ไปขายก่อน โอ้โห ไม่พอ what the fuck ยังไม่พออีกเหรอ ใครมันมาทำอะไรหน้าบ้านกูวะ ยังไม่พออีกเลย อ๋อ นี่มันเป็นที่เบิกไม้อะ ใช่ปะ ใช่ไหม ใช่ที่เบิกไม้ไหม มันเอาไว้ทำอะไร มันทำอะไรได้ อ๋อ ถ้าเราอัพมันจะ เพิ่มให้ไม้มันจะโตขึ้นไวแล้วก็อันนี้เรื่อยๆอ่ะ น่าจะใช่ เราไม่สนใจครับ เราฟาร์มวนเกาะอย่างนี้แหละ ฟาร์มไปเรื่อยๆ เราฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆ เราฟาร์มไปเรื่อยๆ โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรนานเลย เกิน อะไรแกไม่เอา สัก 3,000 จะพอป่าวะ ไม่น่าพอวะ มันต้องสัก 4,000 เชี่ยไม้กูลืมเก็บ จะ 2,000 แล้ว จะ 2,000 แล้ว ไอ้เชี่ยไม้กู ไอ้เด็กเชี่ยนี่มันมาแย่งไม้ผม เกินไป เอ้ย ผมเล่นเพลินดีว่ะ ไอ้เกมเนี้ย ผมรู้สึกมาเล่นเพลินมาก เอาจริงผมรู้สึกมาเล่นเพลินมาก ว้า ว้า ฟันเข้าไป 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 โอเค พอก่อนแล้วกัน เอาไปขายก่อน ได้200โอ้โห ไม่พอ what the fuck ขาดอยู่เท่าไหร่วะ โอ้ ขาดอยู่100กว่า เดี๋ยวไปฟาร์มต่อก่อน ไปฟาร์มต่อก่อน ฟัน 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 ฟันไปเรื่อยครับ ไม่ต้องรีบ โอ้โห ฟัน โอ้ย เกมนี้นี่แม่งเล่นเพลินดีว่ะ โอ้โห เอ้ย ไม่เอาอะไรเนี่ย โอ้ ไอเกมนี้มันเล่นเพลินมากเลยทุกคน แนะนำให้ไปเล่น มันเล่นเพลินมาก มาเล่นเพลินมากเลยเกมนี้ สัก1,500นะ1,500น่าจะได้ มาเล่นเพลินมาก มาเล่นเพลินมากเลย อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เราไม่เอา มาเล่นเพลินมาก มาเล่นเพลินมากเลยแต่เกมเนี้ย โอเคฟันต่อ โอ้สุดยอด 1,400แล้ว1,400แล้ว 1,400แล้วโอเค1,500แล้วขายเอาไปขายไปขายไปขาย ขายก่อนน่าจะพอแล้ว ไฟบ ชวับชวับ มับ ได้160เอ้ยพอดีละ โอเคทุกคน ได้แล้วคฤหาสน์เป็นไง โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย